สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับแหกข้อคนเดียวคนเดียว
แหกคอก
แหกข้อคนเดียว
แหกคอก
แล้วก็ฟอกข่าวครับ
ฟอกแล้วก็ข่าวนะ
ครับสวัสดี
ครับ
ไม่ยอมให้แยกคำนะ
ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อไม่สุภาพ
ปริวัติภาษากับนิรุตติภาษาต้องดี
ถ้างั้นถ้าเราไปใช้บอกว่าคำไม่แหกนี่
ง่ายไม่ได้ไม่ได้
ชักระวังนะชักระวัง ไม่สุภาพก็ตอบว่าบุบสลายคอกได้ไหม
ครับ
ฉีกขาดคอก
มันไม่ชัดไงครับ มันไม่ชัดแหกคอกเนี่ยโอ้โหมันก็ตักถ้าแหกคอกธรรมดาก็โอเค
เลย ตอนนี้ไอ้ ถ้าคำมันไม่สุภาพทำว่าแหกตัวเดียวเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่สุภาพจริงนะ
ครับ
แต่จะดู
ถ้าถอยห่างเนี่ย ถอยห่างกลางขา อะไรไม่เกี่ยว
นั่นมันทางสิ
อ๋อเหรอฮะ
ถ้าขาแยกไปก็ทาง
ครับ
แยกขา ยืนตรงเพื่อให้หลักการยืนที่มั่นคง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ยืนเหมือนยืน
นั่นแยกขาเรียกแยกขา
เหมือนยืนบนไม้กระดานแผ่นเดียว
ครับ
แล้วเวลาเดินก็เดินเหมือนไม้กระดานแผ่นเดียวก็ถือว่ามีความมั่นคงใช่ไหมครับ
นั่นเดินไม่มั่น ล้ม
ไม่มั่นอ๋อล้มใช่ไหมครับ
นั่นเดินแบบนางแบบ
ครับ
ไขว้ไปไขว้มาดูนะ
<laughs>
แต่ถ้าจริงแล้วขาต้องแยกจากกันหน่อยหนึ่ง
ครับคือที่บอกเนี่ยไม่ใช่แล้วเพราะว่า
ใช่ไหมครับ
ฮอตช็อตเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงนายกแล้วบางทีก็ คือป๋าเปเขาใช้คำว่า การุญยฆาตไง การุญยฆาตเนี่ยโดยหมากรุกนี่เขาต้องลุกฆาตใช่ไหมครับ ลุกฆาตเลย ล้มกลางกระดาน
เอาให้ตายกลางกระดานไปเลย
ตายกลางกระดานแต่นี่เป็นการุญยฆาตไงค่อยๆไปทีละ step ไปทีละขั้นตอน ไปคนก็เมื่อไหร่มันจะ
จะฆ่าเหมือนกันแหละแต่
จบสักที ครับ
ยังมีความการุณเหลืออยู่
นั่นนะครับ
ผมว่า
ค่อยไปทีละหน่อย
ผมว่านะถ้ายิ่งถ่วงเวลาถ่วงเวลาคือไม่ออกเนี่ยนะ ยิ่งจะช้ำมากขึ้น
อันนี้มันมีเรื่องของ
นะครับ
organizer อยู่ด้วยไง
ฮะ
organizer เนี่ยไม่ใช่เซอร์นะ
อืม
organizer คือนักจัดอีเวนต์ใช่ไหมครับ ที่จะวางบทบาทว่านายกน่าจะ มีลักษณะเป็นผู้หญิงเก่งเป็นนายกคนแรก ของประเทศไทย มีวิสัยทัศน์ในการบริหารสามารถกำหนดนโยบายตรงกับใจของประชาชน ก็วางเงื่อนไขอย่างดีเลยว่า
แต่จริงแต่จริงๆแล้วมันหลีก
นายกต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
คำว่าสัจจะไปไม่พ้นเพราะจริงๆรูปแบบของนายกเป็นยังไง ใช่ไหม
ครับ
อยากรู้ไหมว่านายกนี่เป็น
<laughs> นั่นน่ะสิ คือไม่อยากให้โทษนายกคนเดียว
อ่า ครับ
มันต้องมีองค์ประกอบอื่นด้วย
เอจะนั่นได้เปล่าเนี่ย
คือองค์ประกอบของความเป็นคนเป็นผู้นำอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
วางเอาไว้แล้วเป็นฟอร์มแบบนี้ แต่บังเอิญไป cast ได้ตัวแสดงมาผิดเข้า
คือมันเหมือนกับว่า
มันเลยทำไม่ได้ใช่ป่ะ
สินค้าต้องมี คุณภาพแล้วก็แพ็กเกจดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
หีบห่อดีแต่นี่มันไปใส่หีบห่อแต่คุณภาพไอ้ตัวนี้ตัวต้นไม่ดีไง
มันไม่ดีไงฮะ ให้วางไว้ยังไงมันก็ไอคุณภาพสินค้ามันก็ทำไม่ได้
นั่นน่ะสิครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันระดับต่ำอ่ะ
คือคุณภาพมันไม่ถึงแต่ที่พอไม่ถึงปุ๊บเนี่ย สมัยก่อนนะทอนบอกว่าคนเรามันต้องวัดกันที่จิตใจใช่ไหมครับ จิตใจนี่จะเป็นตัวบอกว่าคนนี้จิตใจต่ำจิตใจสูงจิตใจสูงพฤติกรรมก็จะเสียสละจิตใจต่ำก็จะเอาเปรียบ
ดูพฤติกรรม
แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะไม่พูดเรื่องจิตใจครับ เขาจะพูดว่า คนนี้อยู่กันได้สองคนเพราะเคมีตรงกันเนี่ย
เป็นงั้นไป
เขาพูดวิทยาศาสตร์ เคมีตรงกัน
<laughs> อืม
นี่คำว่าเคมีตรงกันมันก็เลยเกิด เรื่องเล่าทางโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องเล่า
เขาบอกว่าเมื่อพระเจ้าสร้างนายกปูนะครับ
อืม
พระเจ้านี่ก็จะเอาความสวยใส่ลงไปหนึ่งช้อน
ให้พี่น้องได้ดูด้วยไหมดูไปด้วยกันแล้วก็
เดี๋ยวนะ
ดูว่าท่านเห็นว่ายังไงบ้าง
จะเห็นไหม
จะเห็นไหม
อืม ภาพที่จะเห็นไหม
อันนี้เราคุยกันแบบวิทยาศาสตร์
คุยแบบวิทยาศาสตร์
พระเจ้าที่ว่าก็อาจจะหมายถึง organizer ที่พยายามจะดูว่าภาพนายกตอนนี้โอเคไม่โอเค
พูดถึงการสร้างคน
ใช้ได้ใช้ไม่ได้ ครับ
ว่าใส่อะไรเข้าไปบ้างเหมือนกับแกงอ่ะ
ใส่ความรู้ความสามารถใส่ประสบการณ์ใส่ความเชี่ยวชาญ
ครับ
ใส่ความ smart ใช่ไหมครับ
ข้างบนที่ตัวหนังสือที่ขาดนี่ก็เมื่อพระเจ้าสร้างนายกปูนะครับ พระเจ้าก็ได้ใส่ความสวยลงไปหนึ่งช้อน
อันที่หนึ่ง
อันที่หนึ่งนะครับ
ซ้าย
แล้วก็ใส่ความฉลาดลงไปหนึ่งช้อน
มีทั้งความสวยด้วยความฉลาดด้วย
ใส่ความน่ารักลงไปหนึ่งช้อน
จะเห็นว่าเวลาหัวเราะต่อกระซิกเห็นไหมครับน่ารักบางที
น่ารัก
ดูน่ารัก
ทีนี้พอใส่ความสวยใส่ความฉลาดใส่ความน่ารักลงดูดีเกินไปนิดหนึ่ง
มันจะกลายเป็น
มันไม่สมดุล
มันโอเวอร์ไป
มันครบเกินไปใช่
ไม่สมดุลไม่
ยิน
ไหมครับ
สมดุลกับธรรมชาติ
กับหยางไม่ตรงกันครับ
พระเจ้าเลยใส่ความโง่ลงไปนิดหนึ่งแล้วกัน
อืม
นะ พระเจ้าเผลอโอ๊ยชิบหายหก พระเจ้าเอาหกมันหกลงไปเหมือนอะไรนะ
มัน
น้ำปลากระชอก
ไอพอหกเนี่ยไอความโง่เนี่ยมันหกลงไปในถ้วยเยอะเกินไปใช่ไหมฮะ
ครับครับ
มันเหมือนน้ำปลาใช่ไหมน้ำปลาไหลเหยาะใช่ไหมครับที่ท่านอาทรบอก
อ๋อ เหมือนเวลาที่คนแกงอ่ะ
ครับ
สมัยก่อนอ่ะใช้จุกน้ำปลาเนี่ยใช้ขวดกระฉูดกระฉูด
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ ที่ไหนได้ไอ้จุกที่อุดไว้มันหลุด
หลุด
มันไม่แน่น
น้ำปลาเลยลงไปเยอะเลย
ครับ
ไม่แน่นครับ
และความโง่เลยเยอะกว่า
ความโง่เยอะกว่า
เลยเวลาแสดงออกเคมีเกี่ยวความง่วงก็เลยออกมาเยอะไง
เยอะกว่าอืม
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไปโทษนายกไม่ได้ไง
โทษไม่ได้โทษไม่ได้
ถ้าพูดวิทยาศาสตร์เนี่ยถือว่าโทษนายกไม่ได้
ต้องโทษพระเจ้า
โทษพระเจ้า กับโทษ organizer รอบข้างเนี่ยที่ฉายภาพนี้ออกมา
โทษไอ้ โทษไอ้คนที่ผสมให้เป็นมันนั่นแหละ
แล้ว
พี่มันนั่นแหละ
เพราะเขาไม่รู้ถึงขนาดว่าลาออกเนี่ยเป็นผลดีกับเขาเขาไม่รู้นะ
โง่จังนะ
มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่อง organizer อย่างเดียวนะคนที่อยู่รอบข้างที่จะต้องสูญเสียผลประโยชน์นี่ก็พยายามที่จะพยุงไว้ไม่ต้องลาออกไม่ต้องลาออกเพราะลาออกไปแล้วเดี๋ยวตัวเองจะสูญเสียผลประโยชน์
เพื่อตัว
ครับเพื่อตัวเอง
เพื่อตัวเองทั้งนั้นไม่ใช่เพื่อไอ้คนนี้หรอก
เพราะคนพวกนี้จะไม่มีตำหนิก็จะมีแต่ยกยอปอปั้นโอ้ยนี่เก่งแล้ว
อืม
ดีแล้วอะไรแล้วทั้งหมดใช่ไหมก็ทำให้อันนี้ฉันก็คิดว่าฉันดีแล้วแต่ที่ไหนได้ไม่ว่าจะไป หนีไปทางอีสานหนีไปทางเหนืออะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่ายังโดนอยู่ดีนะครับโดนนกหวีด
ก็แสดงว่าพระเจ้า organizer พี่ชาย
ครับ
ริ้วล้อ หลอกให้นายกเนี่ยเจ็บปวดทรมาน
ใช่ใช่
ซึ่งคนจะไหวทันต้องรู้เองถูกไหมครับ
อืม
ต้องไหวเองรู้เอง
นี่เผอิญความโง่มันใส่ไปเยอะ
บังเอิญ ใส่ไป
แล้วไอ้คนผสมนี่ก็ดันไม่บอกว่าจุกหลุด จุดโง่ไอ้จุกหลุดโง่เลยลงไปเยอะ
กลัว เพราะเขากลัวหรือเปล่าท่าน
ไม่บอก
พอบอกว่า พลาดเดี๋ยวก็โดนตบกระโหลกว่าแค่นี้ยังพลาด
อืม
เลยไม่บอกเลยก็เลยผสมให้เสร็จแล้วก็ ให้คนที่เป็นนายกกินเข้าไปแล้วเผลอใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
พอถึงเวลาที่เขาพยายามแนะนำว่า ถ้าหมดความชอบธรรมแล้วเนี่ยออกเถอะอย่าไปฝืนกระแสน้ำเชี่ยวมีอันตรายใช่ไหมครับ
คนที่บอกให้ลาออกเถอะนะอย่ารักษาการเนี่ยเขายังหวังดีนะ
การุญยฆาต
การุณยฆาตจริงๆ
ก้าวเลยครับ
คือจัดการกับคุณนั่นแหละแต่ด้วยความละมุนละไม
ครับ
ในขณะเดียวกันก็ยังชี้ทางสว่างให้ทำอย่างนี้สิทางรอดคืออย่างนี้หายากเพราะทางการเมืองเนี่ยเขาไม่เล่นอย่างนี้กันหรอกครับเขาฟันฉับเลย
ใช่ไหมครับ แล้วเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ของประธานเหมาด้วยไง
ครับ อืม
อืม
ประธานเหมานี่เขียนเป็นประโยคแรกๆเลยว่าแพ้ทางการเมืองแพ้ทุกอย่าง
อืม
อืม
บอกเลยนะ ขนาดแต่เดิมกองทัพของเหมาเนี่ยน้อยมากเล็กมาก
ครับ
สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ เขาจะทำให้ประชาชนไม่ไว้วางใจนะไม่ได้ ถ้าเมื่อไหร่ประชาชนไม่ไว้วางใจประธานเหมาเนี่ย เขาถือว่าเนี่ยคือแพ้ทั้งหมดเลยเดินต่อไม่ได้
มันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้ไหมที่ทักษิณเขาถึงได้พูดคำว่า ไม่มีแพ้ แพ้ไม่เป็น
นี่ไง
คนโลภฮะ
มันเลยเกิด
แพ้ไม่เป็น
คนที่กำลังหลงตัวเองฮะ
อืม
ในโลกนี้ไม่มีแล้วครับที่คุณจะชนะตลอดไปอ่ะไม่มีทาง
มันเลยเกิด
อืม
ครับ
เหมือนกับว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยใช่ไหมครับ
อืม
ช่วงพี่ชายเนี่ย
อืม
ถึงขนาดเขาปฏิวัติเลยนะ
เหมือนเลยยุทธศาสตร์เหมือนกันเลย
ปฏิวัติเลย ทำแบบเดียวกันเลย
อืม
ครับ
แต่เขาคิดว่าไม่ยุติธรรมมาปฏิวัติรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้ยังไงแล้วก็ยืนยันเรื่องการเลือกตั้งไปทั่วโลกเลย
อืม
มอมเมาคำว่าเลือกตั้ง
เลือกตั้ง
ครับ
แล้วก็ไปหลอกคนต่างชาติว่า คนชั้นสูงของประเทศไทยเนี่ยกำลังทำร้ายคนชั้นล่างเขามาจากการเลือกตั้งเนี่ยเขาจะมาปกป้องคนชั้นล่างเพราะฉะนั้นมาปฏิวัติเขาไม่ได้
อืม
อืม
แล้วก็จำแต่อย่างเงี้ย
คนชั้นสูงของเขาก็หมายถึงพวกอนุรักษ์นิยมพวก
ประมาณ conservative ซึ่งต่างชาติเข้าใจอย่างนั้นแต่ต่างชาติจริงๆไม่เข้าใจว่าประเทศไทยเรื่องชนชั้นไม่มี
พวก อืม ครับ
แต่นี่คนชั้นสูงของคำจำกัดความของไอ้คนชั่วเนี่ย
ใช่ไหมครับ
มันไม่ได้กำหนดหรอกครับว่าพวกใครใครก็ได้ที่ไม่เอากับมัน
มันถือเป็นคนชั้นสูง
มันจะโยนไปอีกพวกหนึ่งเลย
แล้วต่างชาติก็
ฮะ
รับทฤษฎีนี้อยู่แล้ว
เข้าใจ
แล้วก็โยนให้เป็นศัตรูไปเลยแ
แบบนั้น
ครับ
ล้วเอาคนเหล่านี้ไปบอกต่างชาติวันนี้จึงได้บอกไอ้นั่นถึงได้บ้าออกมาไง50ประเทศมาแสดงความเป็นห่วงเอ้าก็ช่างมันปะไรหนักหัวพ่อกูเหรอ ฮะ
เอาแต่ถ้าเปรียบ
เขาถามว่า50ประเทศมันมีเป็นร้อยๆประเทศ
เทียบกันเนี่ย ในปึ้งเนี่ยเขาเคยเชิญ9ประเทศนะ
อืม
มาที่ทำเนียบนะ
ใช่
ไม่มาสักประเทศเลย แต่ประชาชนนะ ไม่มีตำแหน่งเลยนะ
ครับ
เชิญยังมาเลยครับ
มา
อืม
สวิตเซอร์แลนด์มาหลายประเทศมา
เพราะบางประเทศเขารู้ว่า จุกความโง่มันหกมาเยอะไง
ใช่ครับ
เขาเลยไม่เอาด้วยพยายามจะไปดึงเอามาแล้วเสร็จแล้วเป็นไงไอ้คนวันนี้เนี่ยที่พูดถึงทักษิณเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ก็ไม่อยากพูดถึงหรอกแต่ว่าเขาคิดใช้สูตรเดิมเลยนะ
อ่า
ใช้สูตรเดิมเลย
ใช่ครับ
เที่ยวนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวเถอะพอทำปัญหาอย่างนี้ปั๊บเดี๋ยวทหารต้องออก
อืม
แต่ตัวเองวางกับดักจะเล่นทหารไปแล้ว
จะเล่นทหารกับ
จะเหมาหมดเลย
ทหารกับสถาบัน
ครับ แล้วก็คนระดับสูงน่ะที่มันว่าไว้นั่นแหละครับนั่นแหละครับดึงว่าคนเนี้ยถ้าไม่เอากับมันด้วยก็คือ
อ่า ครับ
ทำลายประชาธิปไตย
เป็นพวกทำลายประชาธิปไตย
แต่มันไม่บอกประชาธิปไตยของมันคืออะไรทำให้คนชั่วเป็นคนดีประชาธิปไตยของมันนะก็หลังจากนั้นก็วางกับดักถ้าวันนี้ดีที่กองทัพเนี่ยเขารู้ทัน
ครับ รู้ทันใช่ครับ
เขารู้ทันไม่เต้นไปตามมันแต่นี้เราพวกเราบางคนก็มันไม่ได้ดังใจไม่ได้ดังใจ
แต่จริงๆแล้วตอนนี้มันเหมือนกับคนที่เดินหมากอยู่เนี่ย
นะ ฮะ
พอเห็นทหารไม่ออกไปตามที่ต้องการ
ครับ
เอาปลัดกหผู้แทนเลย
เออ
ถูกไหมครับ
ใช่
พอปลัดกหผู้แทน
ไอ้นี่ทนไม่ได้ทนไม่ได้
บอกเลยว่าทหารสนับสนุนการเลือกตั้งวันที่2 อะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ ผมไม่เข้าใจนะที่บอกปลัดกหนี่ปลัดอะไร
ปลัดกหครับ
ปลัดอะไร
ปลัดกลาโหมครับกลาโหม
อ๋อกลาโหม
ก็ไอ้กระทรวงที่นางยิ่งลักษณ์เขาไปเกาะไปเขาทางขาไปกอหออย่างเงี้ยเรา
กลาโหมครับ
อ๋อ
เพราะคนนี้ปลัดกหเนี่ยเขาบอกว่า
เข้าใจยังไง
นายกเป็นคนที่เข้าใจง่ายฟังไปได้เลยปุ๊บตัดสินใจได้เลย งานที่เสนอไปในกระทรวงไม่เคยค้างค้าง
อืม
เขาก็บอกว่าก็ใช่อะสิก็เขาจะผูกกองทัพไว้ใช่ไหมครับวิธีการ
จะทำให้เชื่อง
ทำให้กองทัพหมดฤทธิ์หมดอะไรนะพลานุภาพ
อืม
ใช่ไหมครับหมดแสนยานุภาพเขาทำ3วิธีถูกไหมครับหนึ่งเลี้ยงกองทัพให้อ้วนใช่ไหมครับแล้วให้ลืมหน้าที่ อันที่สอง ถ้ายังไม่ลืมหน้าที่เนี่ย ก็สลับหน้าที่ซะ แทนที่จะดูแลความมั่นคงก็ไปดูแลเรื่องการพัฒนาเอาตำรวจมานำบ้าง เอาสภาความมั่นคงมานำบ้าง เอาปลัดกหมานำบ้างเห็นไหมครับ
เลี้ยงคนเอาไว้ทำแทนทหาร
ทำแทน
ครับ
ทหารเอาละคุณดีที่สุดแล้วคุณไม่ต้องก็ได้แล้วพวกนี้มานำและพยายามจะพูดแทนทหาร
อืม
ดีว่าเราทัพเขารู้ทัน เขาก็เลยเปรยๆว่าที่พูดไปไม่ตรงกับที่คุยกันเพราะว่าเวลาเขาเปิดเนี่ยเขาบอกเขาเปิดเวทีสาธารณะโดยไม่มีข้อสรุปถูกไหมครับ แล้วไปสรุปแทนเขาเนี่ยก็ถือว่าพยายามจะปิดปากเขา พอกองทัพเขารู้ทันเสร็จ ไม่ธรรมดานะครับ
เฮ้ยเขา
คนเดินหมากอยู่เขารู้ทันเขาบอกว่าถ้ากองทัพออกมาเถียง บิ๊กปึ้งออกเลย
เขาจำเป็น
แม้ว่ากองทัพจะไหวตัวทันแต่ว่าต่างชาติก็เป็นห่วงนะเอาต่างชาติมากดดันกองทัพต่อไหมครับ
เขาจำเป็นอาจารย์ได้เลยเขาจำเป็นเพราะว่าไอ้ที่เขาได้ตำแหน่งไอ้ปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยเพราะพี่ให้ใช่ไหมแล้วยังไม่มีผลงานอะไรเลยนะก็เลยต้องสร้างผลงานหน่อยให้เป็นที่ยอมรับหรือว่าให้ทาง
เล่นหลายชั้น ครับ ครับ
คนต่างชาตินะได้เห็นว่าที่พี่ให้มานะเดี๋ยวนี้ฉันได้ทำผลงานแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหมอาจจะอยู่ต่อถ้ามีอายุ อายุราชการมากขึ้นอาจจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนจากปลัดกลาโหมไปเป็นไอ้ตำแหน่งอะไรที่ไม่มี power หรือไม่มี ไม่เป็นที่ยอมรับของสังคม
ครับ
ก็แทนที่มันจะสุขุมคัมภีรภาพบรรดากองทัพทั้งหลายนี่ก็ต้องสุขุม
ลักษณะนั้น
ครับ
ใช่ไหมสุขุมลุ่มลึกพอสมควร
เขาต้องรู้จังหวะก้าวใช่ไหมครับ จะก้าวเท่าไหร่
จะพูดอะไรเนี่ยการจะพูดแต่ละคำเนี่ยต้องผ่านความคิดก่อน
อืม
คิดทุกคำที่จะพูดแต่นี่คนเราเนี่ยสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลไง
ครับ
ว่า
ขี้ข้า
ตายแล้วกูเป็นขี้ข้าไปแล้ว เมื่อความเป็นขี้ข้านี่ก็ต้องแสดงความเป็นขี้ข้า
ครับ
เหมือนบอกกำหนดว่าเอาซื้อหมามาตัวหนึ่งเฝ้าบ้านมันก็ต้องเห่าขโมย
อืม
ใช่ขโมยหรือไม่ใช่ขโมยไหวหน่อยก็เห่า
อืม
จึงบอกว่าหมาเนี่ยเห่ามีหลายวิธี
ครับ
แต่หมาชนิดนี้กูเห่าวิธีเดียว
หมาไทยเห่าไง หมาไทยเห่าไงหมาไทยเห่าไง
ฮะ เวลาเห็นใบอะไรไหวๆเนี่ยไม่
เห่าไทยๆใช่ไหมไทยๆ
เออ
แน่ใจใช่ไหมครับ
อ่า
เออ
ไม่แน่ใจมันก็ต้องเห่าโอ้ โอ้โห
อืม
อ่า
หมาฝรั่งหมาฝรั่งเห่าไง
เฮ้ย ผมไม่ใช่หมานี่
<laughs> หมาฝรั่งเห่าไง
เดี๋ยวผมจบปั๊บคุณบอกอ๋อเคยเป็นหมาเหรอโอ้
<laughs> รู้ทันหรอกนะ
มันรู้ทันกัน
<laughs> แต่นี้บิ๊กปึ้งเนี่ยพอพูดไปเสร็จ ทหารเขาก็รู้ทันอีกใช่ไหมครับพอรู้ทันเสร็จปุ๊บเนี่ยทหารเขาก็มีท่าที ลีลาในส่วนของทหารซึ่งคัมภีรภาพมาก ทำยังไงดีการชุมนุมก็ไม่หยุด เรียกแขกเลย เรียกเลยแจ้งข้อหาเลย สนับสนุนกบฏ17ท่านเอาเลยมีพอสมบูรณ์ <laughs> สมบูรณ์ทางโบราณด้วย
ไอ้ที่นี่พูดถึงไอ้ DS มึงใช่ไหม
DSI ไงเขาก็เลยมีคำแปล DSI มาอีก
DSI นี่เป็นคำแปล DSI
อันนี้เป็นพี่น้องส่งมาให้นะครับไม่ใช่เราแปลเอง
D S I
ดีเขามาจากคำว่า
เขาไม่
dog
เขาจะแปลยังไงเราไม่รู้ไงแต่ว่าที่ประชาชนก็แปลให้ในการเดินชุมนุมเนี่ยเขาแปลอย่างนี้
อ่าฮะ
ครับ
ดีนี่แปลว่าด็อก
dog ครับ
ด็อกนี่แปลว่า
serve
ด็อกแปลว่าสุนัข
สุนัข สุนัขนี่เพราะใช่ไหมครับ
อ่า
หรือหมาก็ได้
ครับ
หมาเลี้ยงหมาบ้านหมาขี้เรื้อน
เซอร์วี่นี่หรือ
ได้หมด
service เนี่ยก็คือบริการใช่ไหม
serve
serve
serve เนี่ยรับใช้
รับใช้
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 แต่คือ
idiot
S เนี่ยก็คือ serve รับใช้